สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่ฝั้นกล่าวไว้ว่า กรรมทั้งหลายไม่ได้มาจากอื่นไกล มาจากกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเราเท่านี้